โอกาสอีกครั้ง ก็ขอสารภาพเมื่อวานนี้ครับ ก็ก็ไปไปแพ้ในเรื่องของกิเลส ช่วงช่วงเย็นครับมีอะโวคาโดนะครับ ก็เลยมาปั่นอะโวคาโดครับ
อืม นั้นเวลาปั่น
ก็พอฟัง
ปั่นให้พระหรือปั่นให้ตัวเองกิน
คราวนี้ปั่นให้ตัวเองนะครับท่าน
อ๋อ เอาปั่นปั่นแล้วเราก็เอานี่กินเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถามตัวเองเอ๊ะกินเพราะว่าเราแบบ หิวหรือว่ามันหมดพลังงานหรืออะไรหรือว่ากินเพราะว่าก็มัน อยากจะกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอ่านอ่านตรงนี้ให้ชัดตรงตรงตรงเจอตั้งแต่สัมผัสตั้งแต่ดำริขึ้นมาจริงๆกว่าจะไปหยิบอะโวคาโดมาปั่นมันต้องคิดใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องคิดก่อนต้องปรุงก่อน ต้องปรุงก่อนตัวปรุงตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ไม่สามารถดูแลสังกัปปะตรงนี้ได้มันก็จะไปสู่วาจาแล้วก็กรรมันตะที่มิจฉา ใช่ไหมดังนั้นถ้าเราเราย้อนกลับมาเราหยุดกรรมันตะที่มิจฉาก่อนเช่นนี่ของของคุณมุ่งนี่กินอะโวคาโดตอนเย็นทั้งที่เราตั้งศีลเราตั้งหรือเปล่าต้องถามอย่างนี้ด้วย ถ้าเราไม่ได้ตั้งว่าจะไม่กินมื้อเย็นก็ไม่เป็นไร
ตั้ง แต่ตั้งแต่มื้อตั้ง
แต่ถ้าเราตั้งใช่ไหม
ตั้งมื้อเดียวครับ
อ่าเราเราตั้งเราตั้งมื้อเดียวไปว่าเป็นศีลของเราประการหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตัวเนี้ยตัวศีลตัวเนี้ยทำให้เราอ่านเข้าไปถึงตัวมิจฉาทั้งของมรรคเราได้อะโอเดินมรรคของเราได้ ตั้งแต่การ คิดละจริงๆมันดำริคิดก่อนละ มันต้องปรุงแต่เราจับไม่ได้ จับความคิดว่าเราปรุงว่าเอออะโวคาโดมันมีอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เราเก็บอะโวคาโดไว้แล้วตั้งแต่เราหาเครื่องปั่นละ อะไรเงี้ยหรือตั้งแต่เราเห็น
เห็น เห็นกิเลส
เห็นพระท่านฉัน เห็นพระท่านฉันมันก็มีกิเลสอยู่ละแต่ไม่จัดการมันไม่จัดการต้องตั้งแต่เราเห็นแล้ว เห็นพระท่านฉัน <laughs> เราปั่นให้พระเห็นในนี้มันก็คิดปรุงไว้ว่าจะอร่อยอยากจะกินอยู่แล้วในหัวแต่จับไม่ทันนะ พอมันก็ไหลไปเรื่อยๆ เออพอถึงตอนเย็นเออเอาสักหน่อยอ่า อะโวคาโดอยู่ไหนเอามาปั่นปุ๊บกินเข้าไปแล้วอะไรเงี้ย กว่าจะมาสารภาพนี่มันนานมากเลยใช่ไหม สังเกตว่าเราจะต้องไวขึ้นในการที่จะแต่เบื้องแรกเนี่ยตั้งศีลไว้เนี่ยเป็นกำแพงให้เห็นความดิ้นของกิเลสก่อนไม่กินให้ได้ยังไงก็เด็ดขาดตอนเย็นไม่กิน อะไรเงี้ยแล้วเห็นความดิ้นของมัน แล้วจัดการมันได้ อะไรเงี้ยเอาก็ให้กำลังใจเนาะ สู้ๆอะโวคาโดมามันก็แค่มันๆเลี่ยนๆเนี่ยไม่เห็นมีอะไรน่ากินเลย
ครับแต่ไม่พอนะครับน้ำผึ้งน้ำน้ำผึ้งหยอดไปด้วยนะครับ
<laughs> อะไรเงี้ยก็ก็ เอาน้ำผึ้งด้วยอ่านี่ก็ชัดเจนว่าเราชอบความหวานอะไรเงี้ยเอ้ยเรากินเข้าไปตอนเย็นเดี๋ยวไอ้ ร่างกายมันก็ต้องใช้พลังงานในการแบบไปย่อยมันอีกกว่าจะนอนอีกมันก็ไปสะสมเป็นไขมันส่วนเกินในร่างกายเดี๋ยวก็เป็นไอ้ไขมันอุดตันได้อะไรเงี้ย มันก็แล้วก็ต้องไปแปรงฟันต้องเสียเวลาไปปั่นอีกใช่ไหมไปล้างเครื่องอีกใช่ไหมใส่จอกใส่จอกมากินกินเสร็จแล้วต้องไปล้างจอกอีกเสียเวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงหน้าแต่มาว่า ครึ่งชั่วโมงนี้แทนที่จะมาโอ้โหมา แหมมาดูอะไรดีอะไรเงี้ยดูสารคดียังดีกว่าเลยอะไรเงี้ย อ่าอันนี้อันนี้พูดถึงว่าเราเราชั่งใจชั่งน้ำหนักชั่งประโยชน์ของมันกับแค่เราเสพอร่อยปึ๊ดเดียว เอื้อกเดียวใช่ไหม หมดแล้วกรึบเดียว <laughs> เอ้าแค่นั้นเองตอนแรกกับไอ้สิ่งเวลาที่สูญเสียใช่ไหมเวลาแรงงานทุนรอนเราได้คืนมาเยอะเลยกับ แค่ปั่นปึ๊บกรึบเดียวใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มีผลเสียต่อร่างกายเงี้ยก็ปรุงในเรื่อง เรื่องที่เป็นอาทินวะเป็นโทษเป็นภัยเข้าไปเยอะๆกับเรื่องที่เราชอบอ่ะ นั่นแหละ เราก็จะมีสังพอเราเจออ่ะเจอสิ่งที่เราชอบปุ๊บเฮ้ยมันเกิดความชอบขึ้นมาแล้วนะเราหามุมไม่ดีของมันด้านไม่ดีของมันมันเกิดผลเสียยังไงมีโทษยังไงปรุงปรุงกลับเขาเรียกว่าอภิสังขาร เรียกปุญญาภิสังขารถ้าถ้าไม่เกิดตรงนี้มันก็จะไปต่อถึงว่า
อืม
เราต้อง
ใช่ใช่
ปุญญาภิสังขารให้เป็น <laughs> เราต้องจะปุญญาภิสังขารจะให้มีส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ได้ต้องมีสัมมาทิฏฐิไงทั้งสิบ อ่าตั้งแต่ทานทินนังยิฏฐังหูตังมาใช่ไหม เนี่ยก็ต้องไปไล่พยายามหมั่นฟังธรรมโคตรสรุปก็ ก็ได้ไปเรื่อยๆนะแต่มาว่าได้ไปเรื่อยๆแต่แต่ว่า มันอาจจะทำไม่ได้ทันทีเพราะเราไม่ใช่สายแบบเจโตปึกไงพวกเจโตปึกเขาหยุดได้เลยนะแต่มันก็อ่านกิเลสไม่ชัดเหมือนกันเอาสู้ๆสู้
ขอบพระคุณครับ
ๆมากเลยวันนี้